มีความกังวลออกมานะมีคนออกมาแสดงความกังวลโดยเฉพาะคุณสมชายแสวงการนะคะสมาชิกวุฒิสภาที่เห็นข่าวนี้เมื่อวานนี้กรณีที่คุณทักษิณชินวัตรยื่นขอพระราชทานอภัยโทษก็เลยออกมาแสดงความกังวลบอกว่าขอฝากไปถึงหน่วยงานราชการนะคะก็น่าจะหมายถึงกระทรวงยุติธรรม
อืม
ที่เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้
ครับ
ว่าอยากจะให้พิจารณากลั่นกรองเรื่องนี้ให้ดีไม่เช่นนั้นเนี่ยนะคะอาจจะเป็นการเสนอไปแล้วเรื่องเนี่ยมันยังไม่จบหมายถึงว่าสังคมยังมีข้อกังขา
อืม
ยังมีการร้องเรียนอยู่อย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่อย่างคปท.เองเขาก็ยังเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่ถ้าเอาเรื่องที่ มีปัญหาอยู่แบบนี้เอาไปยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอาจจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทก็ได้
แล้วเดี๋ยวปัญหาจะตามมาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่คุณสมชายแสวงการเนี่ยตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนอกจากนี้คุณสมชายยังมีการโพสต์นะคะเป็นหนังสือราชการ2ฉบับคุณผู้ชมคะฉบับแรกเนี่ยนะคะเป็นหนังสือของนายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะที่ทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยเรื่องแนวทางปฏิบัติในการเสนอเรื่องที่ต้องนำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานและพระมหากรุณาธิคุณลงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2561 โดยมีเนื้อหาแบบนี้ค่ะบอกว่าด้วยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีภารกิจสำคัญประการหนึ่งในการประสานราชการกับส่วนราชการในพระองค์เกี่ยวกับการขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องต่างๆซึ่งการเสนอเรื่องดังกล่าวเนี่ยส่วนราชการจะต้องพึงระวังตรวจสอบกลั่นกรองว่าได้ดำเนินการในเรื่องนั้นๆถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหลักเกณฑ์หรือแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องหรือไม่รวมทั้งถ้าหากเป็นเรื่องที่มีข้อร้องเรียนว่าไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือแนวทางที่ได้กำหนดไว้ก็สมควรให้มีการตรวจสอบหรือดำเนินการแก้ไขให้เป็นข้อยุติเสียก่อนและเรื่องที่เสนอเนี่ยนะคะต้องไม่เป็นเรื่องที่อยู่ในระหว่างการฟ้องร้องต่อศาลอันเป็นเหตุให้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้กรณีนี้จึงให้ส่งเรื่องมาเพื่อขอให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีดำเนินการต่อไปได้แต่เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมายังมีส่วนราชการที่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวนะคะโดยมีการส่งเรื่องที่มีปัญหาและยังไม่ได้ข้อยุติที่ชัดเจนมาให้ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเอาเรื่องไปดำเนินการกราบบังคมทูลขอพระกรุณาซึ่งหากดำเนินการแก้ไขไม่ทันอาจจะทำให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและเป็นการมิบังควรเนี่ยค่ะก็เลยเอาหนังสือฉบับนี้ที่เขามีระเบียบมีขั้นตอนอยู่แล้วเอามาเปิดให้ดูแล้วก็เทียบกับกรณีของคุณทักษิณชินวัตร
อืม ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีอีกฉบับหนึ่งที่ลงเอาไว้ด้วยที่เป็นฉบับที่ทางด้านของคุณณจารีอนันตสินนะครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถึงกระทรวงกรมหน่วยงานอิสระลงวันที่ 7 ธันวาคมปี 4 เรื่องข้อซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการเสนอเรื่องที่จะต้องนำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระมหากรุณานั่นนะครับก็คล้ายๆกันกับฉบับแรกซึ่งก็เน้นย้ำมาครับว่าส่วนราชการต้องตรวจสอบกลั่นกรองว่าเรื่องที่ดำเนินการนั้นถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับเกณฑ์หรือว่าแนวทางที่เกี่ยวข้องแล้วถ้าเกิดมันมีข้อร้องเรียนมาว่ามิได้ปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือว่าแนวทางที่กำหนดไว้ก็สมควรได้ตรวจสอบหรือดำเนินการแก้ไขให้ได้ข้อยุติเสียก่อนนะครับรวมทั้งเรื่องที่เสนอต้องไม่เป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการฟ้องร้องต่อศาลอันอาจจะเป็นเหตุให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทลักษณะก็คือคำสั่งเป็นหนังสือเวียนที่เหมือนกันเนี่ยนะครับว่าจะต้องรอบคอบไม่ให้มีข้อท้วงติงไม่ให้มีข้อที่มันเป็นข้อสังเกตอะไรถึงแนวทางปฏิบัติแล้วต้องให้ข้าราชการกับทางรัฐบาลเนี่ยยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของสวสมชายที่ออกมาในช่วงกระแสข่าวนี้เกี่ยวข้องกับการพระราชทานอภัยโทษของอดีตนายกทักษิณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ